พี่น้องปองปายบ่ว่าสิเป็น FC ทางบ้านไทยบ้านฟังลาวบ้านต่างประเทศก็ดีเด้อจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าละจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอจัตุรัสเด้อจ้าไปจ้าไปรอนำกันคือเก่านั่นละจ้าพี่น้อง ตลาดอำเภอจัตุรัสเฮานี่นัดเช้าวันที่18เด้อจ้าพี่น้องจังหวัดชัยภูมิคือเก่านั่นละจ้า คนกะ ออกมาอยู่เด้จ้าพี่น้องแต่ว่าก็บ่คึกคืนปานใดจ้าบ่คึกคืนบ่หลายปานใดดอก ก็บ่ถือว่ากับหลายดอกเพราะว่ามันเป็นห่างๆจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็ไปไสก็เงียบคือกันเด้อจ้าพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าก็จมหลายอยู่เด้อจ้าว่าเงียบคักไปขายนัดใดก็ได้บ่คือเก่าตั้งแต่ก่อนไอ้สิปีใหม่นั่นจ้าพี่น้องใครอยู่ไปถามเพิ่นนั่นเพิ่นว่าใครอยู่จ้าแต่ว่าช่วงหลังปีใหม่มาแล้วนั่นมิดอิ่มซิมจ้าพี่น้อง มิดคักมิดแน่หลาย อันนี้ก็สิเป็นน้ำเพิงจ้าพี่น้อง น้ำเพิงป้า มิมนั่นล่ะจ้าพี่น้องหั่งมิมนั่นล่ะ อันมิมมาแตะใส่เอ้ย
เว้งหน่อยค่ะ
มิมมาแตะแว้งหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง เจ้าโย่ตั้งแต่จักม่องเอ้ย
ฮะ
เฮาโย่ขายตั้งแต่จักม่องนี่จ้า
หัวตะมาหอด
หัวตะมาหอดบ่ได้จักบาทไปมื้อนี้ได้จักขวดไปได้จักห้างไป
ได้สองขวดแล้ว
โอ้ยมื้อนี้เพิ่นได้2ขวดแล้วเด้อจ้าพี่น้องอันที่เป็นแบบขวดแล้วก็ขายคือกันนะจ้านี่ ขวดจ้าเพิ่นขายขวดไอ้มิมเด้อจ้ามิมแท้เด้อจ้าพี่น้องเจ้าขายขวดละจักบาทเอ้ย
ขวด250ไปบ่แพง
เพิ่นขาย250บาทจ้าเพิ่นขายบ่แพงหาเองแม่นบ่เอ้ย
แม่นค่ะไปหาเพชรบูรณ์
เพิ่นไปหาเองเด้อจ้าพี่น้องหาน้ำปลาน้ำเขาทางเพชรบูรณ์แม่นบ่ นี่จ้าพี่น้องมิมแท้ๆเลยเด้อจ้าแต่ว่าเพิ่นก็มาบีบใส่ขวดจ้ามื้อนี้ขายดีๆเด้อเอ้ย
จ้า
ร้านนี้เพิ่นสิขายพวกไอ้พลังงานไอ้โซลาร์เซลล์เด้อจ้าพี่น้องพลังงานแสงอาทิตย์จ้าร้านนี้ วัยรุ่นไอ้สร้างตัวเพิ่นขายจ้าพี่น้อง คนหุ่มเต็มร้านคือเก่าจ้า ขายเป็นพวกวิทยุมีหมดเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นขายนะ เฒ่าแก่หน่อยก็มูเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นสิขายวิทยุ เพิ่นอายุน้อยก็มูเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสามารถเป็นเฒ่าแก่ได้จ้า เพิ่นสิขายเครื่องไฟเครื่องไอ้หน้าไฟวิทยุ หลอดไฟปลั๊กไฟจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นร้านผ้าเด้อจ้าพี่น้องจักเพิ่นมาแต่ไสเด้อเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเบิ่งเด้อ
เอาครับเรามา
เพิ่นขายได้บ่มื้อนี้
เมื่อเดี๋ยวผมพ่อได้ข่าวว่าครับบ่บานคนบ่ไหล
หวัดดีอ้ายมื้อนี้เป็นจังไดอะ
โอ้มันคนบ่ไหลไปครับพ่อได้ข่าวเขาแล้วครับ มันคน
พอดีคากับเขาได้จักบาทแล้วมื้อนี้
พ่อได้ข่าวรูปคนเหรอครับ
เจ้ามาแต่ทางใด
ผมพ่อจะฟังเล่าครับผม
ฟังเล่าโอ้เจ้าคือขามมาไกลแท้
แมน ผมนี่เมียทั้งพี่เมียประเทศสองคนผม
บ่
ครับผม
บ้าจะได้เมียคนไทยสองคนเจ้าจังไดจังเลี้ยงเขาไว้อ้าย
แมน ผมก็อาศัยประหยัดเอาผมพักเมียไหลครับผมโอทองโอน้ำบอกขั้นบ่ได้ขายก็ได้
บ่ ไม่มีการอดข้าวอดน้ำอยู่บ่อ้าย
ขายยากเนาะก็อดเอาโอ้ยมือเอาผมพ่อได้ขายพ่อได้บ้าแต่ดิเมียใส่พ่อ ผมบ่กินบ่หยัง
โอ้เป็นตะลิตัวเนี่ยจ้าพี่น้องชีวิตพ่อค้าเนาะหาอยู่หากินเนาะอ้ายเนาะ
ให้อีกคนอยู่ให้เป็นสามคนอยู่นี่ให้อยู่ไม่มีไผจะมาผม
เจ้ายังสิหาอีกอยู่ติแต่สองคนเจ้ายังสิเลี้ยงบ่ไหวอยู่
หา ไว้เอาต้องไว้เขาก็ทวนเอา
ป้าเจ้าคือสิใจเอากระดอกกระเดียแท้เจามาอยู่เมืองไทยนี่จะมักเมืองไทยบ่อ้าย
ไปมาหัก้ มาให้ผมไม่แย่ไม่พี่เห็นพาสปอร์ตไม่แล้วตอนนี้
เตี้ย
แย่พี่แล้ว
โอ้เจ้าใหญ่มาอยู่พี่บ่อ้าย
แย่มาพี่ผมขึ้นเมืองไทยแล้วมาอยู่ผมโอนศาสตร์แล้วครับ
บ่ เจ้าเมื่อบ้านเจ้าจักเทื่อบ่
ผมเมีย3 ปีแล้วบ่
บ่
3-4 ปีแล้ว
อู้เจ้าก็อยู่ไอ้น้ำเมืองคนไทยเมียคนไทยเจ้านี่บ่อ้าย
ครับ ผมพอมาคนไทยเมืองไทยเพิ่นนิสัยดีเพิ่นนั่นสวัสดิ์เรียบร้อยเพิ่นสะอาดตาดีมันของท่องเที่ยวหลาย
บ่ เอามื้อนี้ให้อ้ายขายดีๆเด้อมื้ออื่นเจ้าสิไปขายไสนี่
ครับครับผมครับ ปืนไปอันพัดตะแบกครับผมมันเพิ่นผลน้ำตาเมื่อเท่าไหร่ละ
เตี้ย โอ้ไปน้ำใหม่นะฉลองชัยเฮานี่แม่นบ่อ้ายปลาหลองเฮานี่แม่นบ่
แม่นครับลองใช่ครับนี่ แมน
มื้อนี้อ้ายขายดีๆได้เด้อหาอยู่หากินไปเนาะจ้าขอบคุณหลายๆอ้าย
ครับผมครับผมครับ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 มาเด้อ ครับผม <laughs> มีคนมาซื้อให้มันเนี่ยเพิ่นซื้อแล้วนะ
โอ้ยนี่ละจ้าพี่น้องเพิ่นได้ขายแล้วจ้าบ่อยอวยพรให้เราได้ตวนศาสตร์เล่าเนาะอ้ายเนาะได้ตวนศาสตร์อ้ายเล่าเราสิได้ขายแล้วจ้าพี่น้อง ทางนี้มันเผาบ่นี่ มันเผาโลละจ้าบาทจ้า
25 บาทพี่
มันเผา25 บาทเอาให้จ้า2 โลในเด้อมันเผามาแต่ไสนี่
บลบือพี่บลบือ
เป็นสวนเจ้าเองบ่
รับเพิ่นมา
โอ้ลาเพิ่นมาบ่ดีเจ้าแก่มานี่เต็มคันรถนี่บ่จ้า
แม่นจ้า
เหลือซ้ำนี่บ่
เดี๋ยวสำนีแล้ว
อู้แสดงว่าเพิ่นขายดีเด้อเนาะจ้าเนาะมันขึ้นซื้อเนาะมันบ่ระบือนี่เนาะ
แมนหวานกรอบ
หวานหวานกรอบแม่นบ่เอ้ย
จ้าแมน
หวานกรอบจ้า เอา2 โลจ้า อย่าเอาหน่วยใหญ่เด้อเอาหน่วยพอดีพอดีให้เนี่ยอย่าเอาหน่วยใหญ่หลาย เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นแก่มาไกลกะซื้อซอยกันไปจังซั่นล่ะจ้า ขายได้หลายบาทไปจ้ามื้อนี้พี่
1,000 กว่าบาท
โอ้พอได้ขึ้น1,000 กว่าบาทแล้วเด้อจ้าพี่น้องท่านได้สวยปานใดเด้อ ท่านได้สวยปานใด เอาหัวรุ่นนั่นจ้ามันจังแซ่บ เข้าไปอีกซอยนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเด้อจ้าพี่น้อง มีแต่เสื้อผ้าเด้อจ้าซอยนี้ตลาด อำเภอจัตุรัสเฮานี่เป็นตลาดวงกลมเด้อจ้าพี่น้องบ่มีแยกซอยหน้าซอยหลังจ้าคือเป็นวงกลมยางยิ่งเง่าอย่างเดียวจ้าคือว่าได้ขายทุกร้านค่ะมีคนนะจ้าพี่น้องเขาเจ้าสิบ่มีซอยกลางซอยหน้าซอยหลังแยกออกไปเด้อจ้าแต่ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นวงกลมหมดเลย เฮ็ดให้คนย่างได้ทั่วถึงจ้าพี่น้องให้พ่อค้าแม่ค้าเฮาขายได้สุรานสุรานน่ะแม่จ้าหันเฮาเฮ็ดมีแยกมีซอยออกไปไอ้ลูกค้าก็สิแตกไปซอยนี่ซอยนั่นจ้าพี่น้อง ยามมานี่อีกก็สิเป็นหมากไม้ดองเด้อจ้าพี่น้อง หมากไม้ดองหมากซีดา ดองหมากซีดาสดก็มีจ้า บักม่วงแซ่อิ่มก็มีจ้าพี่น้อง
ดองก็มีครับ
องุ่นดองก็มี หมากแค้นตะลุบหมากนัดมีหมดพี่ขายถุงละจ้าบาทจ้า20 บาททุกอย่างเลยบ่อ้าย20 บาทแต่ว่าแถมแก้วพร้อมแม่นบ่จ้า
แม่นครับ
ผู้ใดสนใจกามาได้นะจ้าพี่น้องตลาดอำเภอจัตุรัสวันที่18นะจ้าเราจะขายอยู่นี่ประจำนะจ้าพี่น้องนะเศร้า แจวเราแซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเห็นแล้วน้ำลายแตกจ้านี่ และนี่เป็นไอ้จักสานนะจ้าพี่น้องเป็นกล้องเข่า อันนี้กล้องเข่าเพิ่นเอิ้นกล้องเข่าขาดนะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไอ้กล้องเข่าตอกเขานี่แหละจ้า ใส่ตอกเฮ็ดเอา ทางในพุ่นก็สิเป็นกระด้ง กระด้งอันนี้ก็สิเป็นแนวทรายเข่าจ้าพี่น้องกระด้งทรายเข่าเด้อ เป็นกระตาสวยๆงามๆก็มี นี่แม่ค้าเฮาจ้าแม่ค้าคนสวยเป็นจังไดน้องสาวลามื้อนี้ขายดีบ่
บ่อ้ายมื้อนี้
เอาคือว่าบ่จังซั่นมันเงียบบ่
เงียบแล้วเนาะมื้อนี้บ่มีคน
มื้อนี้เพิ่นว่าเงียบแล้วจ้าพี่น้องบ่มีคนปานใด
จ้า
อันได้ยินข่าวว่าน้องสาวลาบ่มีผัวแม่นบ่ FC ยายถามมาบอกเพิ่นแหน่ถ้าเทียบเพิ่นสนใจมาขายของซอย
บ่มีผัวต้อง
เพิ่นบ่มีผัวอีหลีจ้าพี่น้อง
หนึ่งแถมสาม
ว่าซื้อหนึ่งแถมสามมันหยังนะซื้อหนึ่งแถมสามนี่เว้าให้มันเข้าใจนี่เดี๋ยวเขาเจ้าสิของใจ <laughs> เพิ่นอยากอายจ้าพี่น้องเพิ่นอยากอายน้องสาวลานี่ล่ะ
แถมสามกันนี่เด้
โอ้ ซื้อแม่เพิ่นไปหนึ่งแล้วก็แถมลูกสามนะจ้าพี่น้องผู้เจ้าคิดเบิ่งดีๆเด้อ <laughs> จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า